ก่อนอื่นเลยก่อนเราจะไปเข้าข่าว
ค่ะ
สรุปก่อนดีกว่าคุณผู้ชมฮะตั้งแต่เกิดเหตุการณ์สีกากอล์ฟอย่างที่เมื่อกี้เฟรนไฟบอกไปน่าจะร่วม3อาทิตย์แล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ซึ่งจุดเริ่มต้นก็คงหนีไม่พ้นกรณีอดีตเจ้าคุณอาจนะฮะอดีตเจ้าวาดวัดตรีทศเทพลาสิกขาซึ่งคาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับกรณีสีกากอล์ฟวันนี้สำนักพุทธนะฮะบอกว่ามีพระที่ลาสิกขาแล้วด้วยกันตอนแรกเนี่ยนะฮะ7ฮะแต่วันนี้ต้องนับ8แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสุดสัปดาห์เนี่ยบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยมีการไปกราบนะฮะสมเด็จพุทธาจารย์นะเพื่อขอให้มหาเถรสมาคมเนี่ย
ค่ะ
ช่วยส่งหนังสือและติดตามพระที่ยังติดต่อไม่ได้และหายตัวไปนะฮะซึ่งตามรายงานข่าวบอกว่า ตำรวจสอบสวนกลางมีการส่งรายชื่อพระไปทั้งหมด11รายชื่อฮะคุณผู้ชมฮะมี4กลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มที่ลาสิกขาไปแล้วเอาตามข้อมูลเดิมก่อนนะฮะมี6ฮะกลุ่มที่ยังไม่ยืนยันสถานะติดต่อไม่ได้ฮะคือเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกฮะแล้วก็รวมทั้งฮะผู้ช่วยเจ้าวาดวัดกัลยาณมิตรซึ่งวันนี้มีความคืบหน้าฮะในส่วนนี้กลุ่มที่3คือกลุ่มที่ยังมีสถานะเป็นพระภิกษุสงฆ์ฮะก็คือ ทางด้านของ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาสฮะแล้วก็เจ้าคณะจังหวัดพิจิตรฮะและสุดท้ายก็คือกลุ่มที่ลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสก็คือพระเทพพัชราภรณ์จากวัดชูจิตธรรมารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาน่าสนใจตรงที่11รายชื่อที่บิ๊กเต่าส่งไป ไม่มีรายชื่อของเจ้าวาดวัดใหญ่จอมปราสาทฮะคุณผู้ชมฮะอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจแต่วันนี้สำนักพุทธบอกว่าจนถึงเที่ยงลาสิกขา7วันนี้8ฮะคุณผู้ชมฮะและตอนนี้ต้องไล่เรียงก่อนคืออย่างนี้คุณผู้ชมพระที่เกี่ยวข้องกับสีกากอล์ฟเนี่ยมันจะมี2กลุ่มเป็นฝ่ายคุณผู้ชมกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีความสัมพันธ์มีเพศสัมพันธ์ขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกันมันถึงขั้นอาบัติปาราชิก
ค่ะ ค่ะพี่ตุ๋ย ค่ะ
และกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่มีเส้นเงินพัวพันไปถึง วันนี้มีพระ2รูปฮะคุณผู้ชมฮะที่ลาสิกขากลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ มีความสัมพันธ์น่าจะถึงขั้นอาบัติปาราชิก
ค่ะ
กลุ่มที่2และพระอีกรูปหนึ่งวันนี้คนหลายท่านเสียดายฮะเพราะท่านเป็นพระที่มีเส้นเงินไปถึงมีเส้นเงินโอนเงินไปให้สีกากอล์ฟเกือบ12ล้านบาทซึ่งที่เราหมายถึงก็คือนี่ฮะคุณผู้ชมฮะก็คือทางด้านของพระเทพพัชราภรณ์ฮะเจ้าวาดวัดชูจิตธรรมารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่ก่อนอื่นเลยฮะคุณผู้ชมเราจะเริ่มที่ รูปแรกก่อนที่วันนี้ลาสิกขานะฮะคุณผู้ชมฮะเป็นรูปที่7ฮะคุณผู้ชมฮะก็คือพระปริยัติธาดาครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดกัลยาณมิตรซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวฮะคุณผู้ชมว่าท่านนั้น
ค่ะ
หายไปจากวัดปรากฏคุณผู้ชมฮะท่านไปลาสิกขาแล้วฮะและไปลาสิกขาที่วัดบ้านค่ายจังหวัดระยองซึ่งเป็นบ้านเกิดของพระปริยัติธาดานะฮะหลังจากที่มีข่าวพัวพันกับสีกากอล์ฟแล้วก็อดีตพระปริยัติธาดาท่านก็หายตัวไปจากวัดอย่างลึกลับเนี่ยนะฮะไร้ร่องรอยเลยซึ่งเป็นพระอีกรูปหนึ่งที่ทยอยลาสิกขาฮะวันนี้น่าจะนับก็คือเป็นรูปที่7ตามที่สำนักพุทธบอกเนี่ยนะฮะจากกรณีพัวพันกับสีกากอล์ฟและด้วยความเคารพฮะ
ค่ะ
ท่าน60กว่าแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะมันมีแชทข้อความพูดคุยระหว่างอดีตพระปริยัติธาดากับสีกากอล์ฟฮะ แล้วก็ข้อความก็คือลักษณะอย่างเช่นบอกว่านี่ฮะ ดูหน้าหน่อยจะได้หายเจ็บส่งมาให้ดูหน่อยก่อนที่อดีตพระปริยัติธาดาฮะจะส่งรูปถ่ายของตัวเองขณะห่มจีวรนั่งภายในรถพร้อมส่งสติกเกอร์กอดจูบพร้อมส่งข้อความว่าส่งจูบไปด้วย อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่มีการเปิดหลักฐานออกมานะฮะดังนั้นจึงคาดว่าการที่พระปริยัติธาดาลาสิกขานั้น น่าจะเป็นการลาสิกขาจากกรณีแรกก็คือกรณีที่ถึงขั้นอาบัติปาราชิกจากความสัมพันธ์กับสีกากอล์ฟหรือไม่
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นโทษสูงสุดนะคะที่เจอไป
แต่กรณีที่2ที่เฟรนช์ฟรายจะเล่าฮะอันเนี้ยพูดตรงๆ
ค่ะ
วันนี้หลายคนเห็นใจแล้ววันนี้เดี๋ยวต้องเล่าฮะเพราะว่าสีกากอล์ฟมีการให้สัมภาษณ์กับรายการพี่หนุ่มกรรชัยถึงกรณีด้วยเพราะว่ากรณีที่2เนี่ยเป็นกรณีที่เส้นเงินไปถึงครับผม
ค่ะ ค่ะเป็นกรณีของวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะมีการโอนเงินให้กับสีกากอล์ฟกว่า 11 ล้านบาทซึ่งเรื่องนี้ผู้สื่อข่าว MONO29 ลงพื้นที่ไปที่วัดชูจิตธรรมารามพบว่าที่วัดบรรยากาศเงียบเหงาบริเวณกุฏิพระเทพพัชราภรณ์ปิดเงียบประตูล็อกไว้ทั้งสองฝั่งไม่พบกับพระเทพพัชราภรณ์หลังจากที่พระเทพพัชราภรณ์ทำหนังสือแจงลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสวัดชูจิตธรรมารามล่าสุดขณะที่เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือว่าปปท.ลงพื้นที่พระเทพพัชราภรณ์อดีตเจ้าอาวาสวัดชูจิตธรรมารามได้ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปทำการลาสิกขาภายในศาลาหอฉันหลังจากนั้นอดีตเจ้าอาวาสสวมใส่ชุดขาวก่อนเดินขึ้นรถยนต์ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลจากลูกศิษย์วัดที่บอกว่าอดีตเจ้าอาวาสขอลาสิกขาเพื่อเปิดทางให้การตรวจสอบเป็นไปอย่างโปร่งใสค่ะ
แฟนหงส์ห้ามพลาด ลิเวอร์พูลกลับมารวมทีม pre-season ก่อนเปิดฤดูกาลพบเพรสตันนอร์ทเอนด์ โยโกฮาม่าเอฟมารินอส แอตแลนติกบิลเบา นี่ไม่ใช่แค่เกมอุ่นเครื่อง แต่นี่คือบทพิสูจน์ทีมเวอร์ชั่นใหม่ของหงส์แดง สมัครไวไม่พลาดทุกความมันในราคา 299 บาทต่อเดือน รายปีเพียง 2,999 บาท Monomax สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป